เริ่ม หนีได้แค่มันหนีมาพาหนีมาหนีมา ไอ้หลอกทีนึงออกพี่โก้ดูด้วยเขามาแล้ว หนีไปเลยพาเลยหาที่กว้างให้ได้ไปแคบ โอเคอ่ะ พาไปหาพี่มั่ง พี่ไม่ได้บอลเลย บล็อกบล็อกบล็อกบึงล็อกโอเคเยี่ยม นิดหน่อยนิดหน่อยได้โอเคโรนโด อย่างพวก L shape ที่อาจารย์สอนใช่ไหมที่เราถ้าเราจำได้เนี่ยฝึกให้ได้ปุ๊บมันก็เอามาใช้ได้ที่แคบ อะไรต่อลูก น้องไม่ตั้งใจ <laughs> ออกโอเค ฮึบเยี่ยมช็อปโอเค โอ้โหสีดานล็อกเฮ้ย อาก้า ตันแล้วก็ บล็อกเยี่ยมครึ่งหนีโอเค